อย่ามืนอย่าล่ม ห้ามมืนห้ามล่มเด็ดขาด เก็บดอกกระเจียว เบิ่งทาง ทางไปส่งกับข้าวผู้เฒ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องดินมื่นคือกัน ไปส่งคุณยาย เพราะว่าฝนตกคุณยายเดินมาไม่ได้ ย่างมาบ่ได้ เอากับข้าวมาส่งยายเฒ่า แกงเห็ดเผิ้ง ทางก็สิมืดตรุดตราด แต่ยายเผา เอา กลัวเดินไปไม่ได้ กลัวเดินไปไม่ได้ โอ้ย ทำอะไรอ่ะ
โอ้ ก็นี่ใส่
นี่ อะไรจะหมักหรือว่าจะทอด
ทอด เอา หมักได้นะ
อ๋อ ตากแดด
เจ้าไปใส่ข้าวสาร
โอเค thank you
กล้วยนะ
กล้วยได้ยัง กล้วยมีไหม ได้เนื้อ ได้เนื้อพร้อม โอ้ย จะไปเก็บดอกกระเจียวอยู่ จ้า ยังบ่ทันได้สุกแม่นบ่ สุกแล้ว เออ พอดีล่ะ ไปแล้วไปเก็บดอกกระเจียวต่อ ข้าวสารน่ะมีอยู่ ข้าวสารนี่ โอ้ ผักบุ้งแก้ว เก็บกระเจียวฝ่าฝน ฝ่าฝนอีกแล้วมื้อนี้ ได้เนื้อเฮ็ดข้าวสาก บ่ค่อยมีละมั้งนี่ บ่ค่อยดอกปานใด ผสมประเส ผสมห้า ผสมห้า ผสม 10 ไปเนาะเพื่อนๆ เก็บกระเจียวลุยฝน ฝนตกโปรยปราย มีไหมจ๊ะคุณยาย นึกว่าไม่มีนะเมื่อวานเนี่ยเห็นเดินเดินดูก็ไม่มีดอก โอ้ได้อยู่นะ ดอกบานหลายก็บ่ต้องเอาเด้อ ให้เพิ่นบานอยู่นี่ล่ะ เผื่อมีคนมาหาก็ให้เพิ่นเก็บเอาไปกิน เอาบานซ้ำหนึ่งอ่ะ คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้จ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้า